คลิปนี้นะครับผมก็ไปเจอมาซึ่งเตือนสติในการใช้เครื่องมือช่างได้ดีมากๆเลยนะครับผมเพื่อนๆจะเห็นว่าคลิปนี้นะครับเขาทำงานโดยที่ไม่ใส่การ์ดบังใบนะครับในการใช้หินเจียในการตัดเหล็กนะครับผมเพราะอะไรนะครับ การ์ดบังใบนะครับ ส่วนใหญ่นะครับเขาจะ ล็อกน็อตนะครับมาแบบนี้นะครับเวลาเราจะถอดเข้าถอดออกเนี่ยต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ยุ่งยากมากๆเลยนะครับเวลาเราจะถอดการ์ดตัวนี้เข้าเข้าออกออกนะครับผมต้องหาไขควงนะครับให้วุ่นวายนะครับผมเดี๋ยวนี้นะครับเขามีวัฒนกรรมใหม่เข้ามานะครับมาดู นี่นะครับตัวนี้นะครับก็เป็น การ์ดบังใบแบบสวมเร็วนะครับเป็นแบบหางล็อกนะครับแบบนี้นะครับผมเราสามารถนำการ์ดตัวนี้นะครับเข้าไปใส่กับตัวหินเจียของเรานะครับแล้วก็ล็อก ปึ๊กนะครับ เนี่ยเวลาเราจะถอดการ์ดตัวนี้ออกนะครับเราก็ดึงหางล็อกตัวนี้ครับออกปึ๊บเราก็ถอดการ์ดบังใบตัวนี้ออกได้แล้วนะครับการ์ดบังใบตัวนี้นะครับก็คือเราสามารถทำงานได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับเราไม่ต้องมาคอยหมุนน็อตเข้าน็อตออกนะครับผม นี่เลยนะครับการ์ดบังใบตัวนี้นะครับใช้งานได้ดีแน่นอนนะครับราคาไม่เกิน100นะครับผม